เพราะฉะนั้นในคริสตจักรก็เหมือนกันพระเจ้าเรียกศิษยาภิบาล ตอนนี้ผมใช้คำว่าศิษยาภิบาลก่อนประเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปนะครับพระเจ้าเรียกศิษยาภิบาลหรือกลุ่มศิษยาภิบาลเพราะฉะนั้นพระเจ้าใช้เรียกเขาเป็นคนแรกเป็นพวกแรกที่แต่งตั้งถูกแต่งตั้งหรือถูกเรียกหรือถูกมอบให้กับคริสตจักร นะครับหน้าที่เพื่ออะไรศิษยาภิบาลคือคนบุกเบิกโบสถ์เนี่ยก็มีหน้าที่ฝึกฝนคริสตจักร หรือผู้เชื่อทั้งหลายให้รับใช้โดยที่มีพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นศีรษะของคริสตจักรนี่คืองานของผู้นำผู้นำทำหน้าที่แบบนี้พระเจ้าเรียกบางคนออกมาแล้วพระเจ้าให้งานกับเขาพระเจ้าให้ความสามารถกับเขาพระเจ้าให้พระวิญญาณกับเขาและเขาสามารถที่บุกเบิกไปได้แต่ในขณะเดียวกัน พระเจ้าก็ต้องการให้ผู้เชื่อทุกคนมีส่วนร่วมรับใช้ด้วยคำว่าคอยโนเนียจำได้ไหมสองอาทิตย์ที่ผ่านมาผมใช้คำว่าคอยโนเนียด้วยเพราะฉะนั้นการรับใช้ในโบสถ์เนี่ยมันจึงต้องมีสองแบบบางครั้งในโบสถ์มีปัญหาเพราะอะไรเพราะว่าเราสับสนสองเรื่องนี้ เราไม่รู้ว่าใครรับใช้อะไรมันแบ่งงานไม่ถูก ในครอบครัวก็เช่นเดียวกันใช่ไหมพี่น้องเราต้องแบ่งงานให้ถูกว่างานของพ่อแม่คืออะไรและงานของลูกคืออะไร บางคนพ่อแม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่เข้าใจหลักการของครอบครัวเนี่ยจึงจะวุ่นวายไปจนหมดในโบสถ์ก็เหมือนกันพี่น้องเราต้องดูว่าหน้าที่ของเราคืออะไร เราต้องชัดเจนในหน้าที่ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ชัดเจนยากมากและนี่เป็นหน้าที่ของผู้นำเพราะฉะนั้นในโบสถ์เนี่ยมีงานอยู่สองประเภท งานหนึ่ง คือการรับใช้ของผู้นำ อีกงานหนึ่งคือการรับใช้ของผู้เชื่อทุกคนเพราะฉะนั้นทีนี้ ผมอยากให้พวกเราขอพี่น้องทุกคนฟังดีๆนะครับเรื่องนี้เพื่อไม่มีการสับสนในโบสถ์และเมื่อพระเจ้าอวยพรเราเนี่ยเราจะได้เห็นว่าเราจะแบ่งงานกันชัดๆทุกคนจะมีส่วนร่วมจะไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันบางครั้งมีการก้าวก่ายกันและกันเกิดขึ้นจึงเกิดความสับสนเกิดขึ้นในคริสตจักรอย่างมากแล้วก็สร้างปัญหาได้นะครับโอเคพี่น้องให้เราดูประการที่หนึ่ง การรับใช้ประการที่หนึ่งก็คือการรับใช้ของผู้นำ ผู้นำมีหน้าที่อะไรครับพี่น้องให้เราดูพระคำของพระเจ้าตอนหนึ่งอยู่ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบเอ็ดถึงข้อสิบสี่ผมจะอ่านนะครับพี่น้อง ของประทานของพระองค์ ก็คือให้บางคนเป็นอัครทูต บางคนเป็นผู้เผยพระวจนะ บางคนเป็นผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐ บางคนเป็นศิษยาภิบาลและอาจารย์เพื่อเตรียมธรรมิกชนให้เป็นคนที่จะรับใช้ เพื่อเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ให้จำเริญขึ้น จนกว่าเราทุกคนจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อ ในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้า จนกว่าเราจะโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่คือเต็มถึงขนาดความไพบูลย์ของพระคริสต์ เพื่อเราจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไปถูกซัดไปซัดมาหันไปเหมาด้วยลมปากแห่งคำสั่งสอนทุกอย่างและด้วยเล่ห์กลของ มนุษย์ตามอุบายฉาดฉลาดอันเป็นการล่อลวงถ้าพี่น้องฟังคำเทศนาของผมเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาผมจะได้ผมเทศนาเรื่องนี้บ้างใช่ไหมครับผมนะวัตถุประสงค์ของคริสตจักรคืออะไร ประการหนึ่งคือเสริมสร้างคริสตจักรและผมได้ยกข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ให้พวกเราดูเพื่อเห็นว่าเนี่ย ผู้นำคริสตจักรมีหน้าที่ทำให้คนโตขึ้นเพื่ออะไรครับเพื่อไม่ถูกซัดไปซัดมาหันไปเหมาด้วยลมปากแห่งคำสั่งสอน โบสถ์มีปัญหาเพราะอะไรเพราะว่าสมาชิกไม่โต โบสถ์มีปัญหาเพราะอะไรเพราะสมาชิกไม่เข้าใจคำสอน เพราะฉะนั้นเมื่อมีคนคนสมมติว่าคนนั้นมีเงิน หนึ่งพัน ล้านเข้ามาในโบสถ์ปุ๊บแล้วมาพูดถึงความสำเร็จ ทางธุรกิจทุกคนก็แห่ไปฟังเลย พี่น้องเชื่อแล้วครับปัญหาเกิดขึ้นหรือเปล่าปัญหาเกิดขึ้น มีผู้นำคริสตจักรห้าคน หรือห้าประเภทหรือห้ากลุ่มที่รับใช้ในคริสตจักร ในพระธรรมตอนนี้พี่ต้องดูนะครับหนึ่ง อัครทูต สอง ผู้เผยพระวจนะ สาม ผู้ประกาศ สี่ ศิษยาภิบาล และ ห้า อาจารย์ พี่น้องครับ ของประทานเหล่านี้บุคคลเหล่านี้เป็นของประทานที่เป็นบุคคล ที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ประทานให้กับคริสตจักรผมย้ำนะครับพี่น้องเป็นบุคคลถ้าพูดง่ายๆเหมือนกับว่าพระเจ้าโยน อัครทูตตุ้มมาจากสวรรค์โยนให้ นี่เป็นอัครทูตแล้วก็โยนศิษยาภิบาลลงมาโยนผู้เผยพระวจนะลงมาโยนอาจารย์ลงมาจากสวรรค์ให้กับเรา นี่คือความหมายเป็นบุคคลไม่ใช่เป็นความสามารถอันนี้ไม่ใช่เป็นความสามารถแต่เป็นบุคคลเพราะฉะนั้นผู้นำเหล่านี้เป็นของประทานที่เป็นบุคคลที่พระเยซูก็จะประทานคริสตจักรแล้วบุคคลห้าคนนี้ มีของประทานรับใช้ห้าประการที่แตกต่างกัน ถ้าจะพูดอีกมุมหนึ่งก็คือว่าของประทานเหล่านี้ถูกจับใส่ เขาถูกมอบให้กับคนห้าคนหรือห้ากลุ่มนี้เรียบร้อยในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในคริสตจักร ของประทานห้าอย่างเหล่านี้เราเรียกว่า ของประทานในการรับใช้ หรือ อีกอันนึง เรียกว่าของประทานของพระคริสต์ หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า five for ministry ห้าอย่างถ้าเราดูพระคัมภีร์ในพระธรรมเอเฟซัสเราจะพูดถึงว่าใครเป็นผู้ประทานของประทานนี้ บุคคลที่ ลงไป ลึกสุดที่ใต้แผ่นดินโลกพี่น้องดูพระคัมภีร์ในพระธรรมเอเฟซัสสิครับลงไปจนถึงใต้แผ่นดินแล้วขึ้นไปยังสวรรค์บุคคลนี้คือใครพระเยซูและพระเยซูเป็นผู้ที่ประทาน ของประทานนี้บุคคลที่เป็นของประทานนี้ให้กับคริสตจักรเพราะฉะนั้นพี่น้องเข้าใจนะครับว่านี่คือบุคคลนี่คือของนี่คือ การรับใช้ในคริสตจักรมีห้าประการเหล่านี้ Five for ministry วัตถุประสงค์ของของประทานของพระคริสต์คืออะไรครับพี่น้อง ทำไมต้องมี ห้าคนนี้ผมจะทบทวนเพราะอันนี้ผมพูดแล้วในสองที่ที่ผ่านมาประการที่หนึ่งคืออะไรครับ เตรียมคนของพระเจ้าในการรับใช้เพราะฉะนั้นหน้าที่ของผู้นำคืออะไร หน้าที่ของผู้นำคือเตรียมคนให้รับใช้ ประการที่สองคืออะไรครับ เสริมสร้างคริสตจักร ผู้นำมีหน้าที่เสริมสร้างคริสตจักรผู้นำมีหน้าที่ในการรับใช้พระเจ้า สร้างคนให้รับใช้ผู้นำไม่ได้มีหน้าที่รับใช้นะพี่น้องผู้นำมีหน้าที่เสริมสร้างคนให้รับใช้ผู้นำมีหน้าที่เสริมสร้างคริสตจักรและผู้นำมีหน้าที่ทำให้คริสตจักรเจริญเติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณนี่คือหน้าที่ของผู้นำ พี่น้องที่รักครับแต่ว่าความสับสนเกิดขึ้นในโดยเฉพาะยิ่งในมวลสมาชิกหรือในแม้กระทั่งศิษยาภิบาลหรือกระทั่งผู้นำในโบสถ์ก็ตามหรือมีหรือท่ามกลางคนที่มีของประทานก็ตามมีปัญหาเกิดขึ้นเพราะเพราะเขาไม่เข้าใจหน้าที่ของตัวเองเพราะฉะนั้นเกิดความสับสนเกิดขึ้นไปจนหมดทั้งสิ้นและถ้าหากว่า ของประทานในการรับใช้เหล่านี้ทำงานตามหน้าที่ทำงานตามบทบาทของตัวเองที่วางไว้ปุ๊บ เป้าหมายสามประการนี้ก็จะสำเร็จก็คือเตรียมคน นะครับ เสริมสร้างคริสตจักรและทำให้คริสตจักรเจริญขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าผู้นำทำงานถูกต้องเป็นยังไงบ้างคริสตจักรเจริญขึ้นอย่างแน่นอนทีเดียว และไม่เพียงแต่ผู้นำเหล่านี้ที่ทำงานตามของประทานของตัวเองเท่านั้นแต่องค์ประกอบของความสำเร็จของคริสตจักรนั้นอีกประการนึงก็คือผู้เชื่อเดี๋ยวผมจะพูดต่อผู้เชื่อจะต้องได้รับต้องให้การยอมรับและต้องสนับสนุนผู้นำด้วยผู้นำเหล่านี้ทำงานไม่ได้ครับพี่น้อง ถ้าผู้เชื่อคือสมาชิกในโบสถ์ไม่สนับสนุน ถ้าผู้เชื่อในโบสถ์นั้นไม่ยอมรับนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งด้วยเหตุนี้เองการยอมรับ จะเป็นสิ่งที่สำคัญดังนั้นในคริสตจักรผมขอบคุณพระเจ้าเมื่อเรามีปัญหาอย่างนี้ในโบสถ์ และผมอธิษฐานพระเจ้าพระเจ้าจะทำยังไงดีเกี่ยวกับเรื่องนโยบายบางอย่างในโบสถ์พระเจ้าให้ นโยบายสิ่งหนึ่งซึ่งผมยึดแล้วก็ผมว่านี่มาจากพระเจ้าสำหรับคริสตจักรของเราเราพูดถึงชีวิตเป็นเรื่องที่สำคัญมีสามสิ่งที่ผมจะยึดเสมอไม่ยึดเสมอในการเป็นผู้นำเราเรียกอะไร สามเรื่องอันที่หนึ่งนี่ชีวิต ภาษาอังกฤษใช้คำว่า character อันที่สองอันนี้เป็น priority เป็นลำดับความสำคัญก่อนแล้วนะ ชีวิตอันที่สองคือนิมิต vision อันที่สามคือทักษะคือ skill เราจึงเน้นที่ชีวิตเพราะฉะนั้นคนที่ถ้าชีวิตเขาไม่เรียบร้อยเขามีความสามารถ เขามีของประทานแต่ปรากฏว่าชีวิตไม่เรียบร้อยเราเขาคนนั้นเป็นที่ยอมรับหรือเปล่าสมาชิกรับยาก เพราะฉะนั้นถ้าเขาเขาอาจจะพระเจ้าอาจจะเรียกเขาแต่ไม่ใช่วันนี้แต่อาจจะเป็นสิบปีข้างหน้าใช่ป่ะเขาเราต้องสร้างเขาก่อนเพราะฉะนั้นผู้นำห้าคนนี้ต้องมีหน้าที่สร้างสร้างคนที่ชีวิตไม่เรียบร้อยที่เป็นสมาชิกผู้เชื่อให้เขาโตขึ้นเพื่อเขาเป็นผู้นำอีกสิบปีข้างหน้าใจร้อนไม่ได้นะครับ ดังนั้นพี่น้องที่รักครับ แม้การรับใช้เป็นของผู้นำแต่ต้องได้รับการยอมรับผมย้ำนะครับและต้องได้การสนับสนุนจากพี่น้องคือทั้งสองฝ่ายต้องร่วมทำงานซึ่งกันและกันคนเดียวทำไม่ได้กลุ่มเดียวทำงานไม่ได้ แผ่นดินพระคริสต์ เปลี่ยนแปลงชีวิตพลิกฟื้นชุมชนจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคริสตจักรเราก้าวสู่ความไพบูลย์ในพระคริสต์ในพระคัมภีร์ในพระธรรมเอเฟซัสพูดใช่ไหมครับดังนั้นพวกเราทุกคนในที่นี้ต้องโตสู่ความไพบูลย์ในพระคริสต์บางครั้งมีคนในโบสถ์ซึ่งเขามีของประทานมีเปล่ามีผมเห็นมีหลายคนมีแต่เรายังดองไว้อยู่เพราะอะไรเพราะชีวิตไม่ถึงเพราะชีวิตถึงเราเก็บไว้ก่อน นะครับเดี๋ยวเราจะดูว่าต้องทำไงบ้าง ทีนี้ ในโบสถ์เนี่ยเราจะต้องมานั่งพิจารณาในฐานะที่ผมเป็นผู้ก่อตั้งคริสตจักรเนี่ยผมจะพยายามดูว่าในโบสถ์มีใครบ้าง ที่มีของประทาน เมื่อมีของประทานพระเจ้าเราอธิษฐานดูว่าพระเจ้าเรียกใครพอพระเจ้าเรียกใครปุ๊บเราเก็บไว้ก่อนเราพิสูจน์เขา บางทีไม่ผ่านไม่ผ่านณเวลานี้แต่อาจจะผ่านอีกสิบปีข้างหน้าก็ได้จริงไหมเราให้เวลากับเขาทีหลังค่อยๆสร้างเขาใจร้อนไม่ได้นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งและเมื่อเราค้นพบในคริสตจักรแล้วผู้นำที่อยู่ในโบสถ์ขณะนี้ต้องสอนต้องสร้างเขาต้องสอนเขามีบางคนที่มีของประทานพี่น้อง แต่ไม่ได้รับการสอน เพราะฉะนั้นได้หรือเปล่า ยาก ขึ้นไม่ได้เพราะอะไรเพราะไม่ถูกสร้างโอเคทีนี้เราจะมาดูผมอยากจะมาเจาะละเอียดว่า ของประทานของพระคริสต์นี่เป็นยังไงบ้างพี่น้อง ผมจะสรุปความคิดเกี่ยวกับเรื่องของประทานห้าประการเหล่านี้ให้พี่น้องได้รับทราบเพื่อเราจะได้เข้าใจว่าคริสตจักรเราคิดอย่างไรบ้าง โอเค